เอฟ ซี พี่โอ๊ตทุกคนนะครับ วันนี้เราอยู่ที่ศรีสะเกษนะครับ ดูนะครับ ตู้ตัวนี้นะครับ จะเป็นรุ่นใหม่นะครับ จะเป็นเพจเหล็กแล้วนะครับ แล้วก็ จะเป็นอ่าเพจเหล็กนะครับ ตัวนี้นะครับ
ไปไปเปิดไฟให้หน่อยเลย
แถมจรวดนะครับผม ตัวมาเสริมนะครับ จากรุ่นเก่ามีสองใบแล้วนะครับ นี่คือรุ่นใหม่
ได้มาพบคนงามชื่อสาวแหล่โอ้สาวแหล่บ้านนา ตาหวานได้พบน้องคืนนั้น
นะครับวันนี้ เอฟ ซี นะครับ ซื้อมันซื้อกันมายาวนานนะครับ เสียงถูกใจนะครับพี่
ครับถูกใจครับ
โอเคครับผมยังไงก็
เยี่ยมมากเลย
<laughs> โอเคครับอยู่ศรีสะเกษนะครับ เอฟ ซี เลยนะครับ เดี๋ยวเรา
ขนาดเปิดนิดเดียวครับ
เปิดนิดเดียว <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวพี่เขาจะสั่งตัวอ่า power อีกตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมีแหลกมีอะไรมา เดี๋ยวเรามาถ่ายคลิปเต็มตรงนั้นอีกทีนึงนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณนะครับศรีสะเกษขอบคุณครับ
ครับผม
ครับ